ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข ทำพิธีของพ่อเพชรบูรณ์โค้งสุดท้ายนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเอาเงินห้างไปทำพิธีงวดที่ผ่านมานี่ได้ สามหนึ่งเจ็ดเลขออกสามหนึ่งลางนะคะ งวดนี้ทำพิธีเมื่อคืนเป็นวันพระนะคะทำพิธีแล้วได้สามตัวหางเดียวนะคะ ในคลิปนี้จะมีเลขทำพิธีสามตัวหางเดียวกับเลขพระฝากมาให้เป็นสะพานบุญให้เป็นเลขล่างอย่างเดียวมีแค่สองคู่จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อเพชรบูรณ์ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับผม
พ่อนนทิยาโทรมารบกวนบ่ค่ะ
บ่แล้วธุระละกินข้าวแล้วนั่งเรียนอยู่นี่นะ
ค่ะหนูเห็น ไล่ขึ้นเห็นเลขอยู่ใน เอ่อในบาทหรืออยู่ในขันน้ำมนต์เป็นเลขทำพิธีบ่ค่ะพ่อ
โอ้เฮ็ดเมื่อคืนเนี่ย
อ๋อเฮ็ดขึ้นวันพระเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นเจ้าของไอ้เงินห้างเพิ่นก็มาอยู่พี่แล้วนำกันพี่ละ
อืมอืมอืม
เพิ่นออกไปเมื่อเช้านี่
อ่าเงินเหรียญนี่เคยเฮ็ดวิธีบ่ค่ะ
เคยเฮ็ดงวดที่แล้วนั่นเด้สามไอ้สามหนึ่งเจ็ดน่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อสามหนึ่งเจ็ดเลขออกสามหนึ่ง
แม่น
อันก้อนเนาะ งวดงวดงวดก่อน
งวดที่แล้วมานี่แหละ
เอ่องวดที่งวดที่ผ่านมาเป็นสามหนึ่งเจ็ด เลขเลขออกสามหนึ่ง
แม่น บัดนี้เอามาเอาเหรียญหนึ่งห้าสตางค์เฮ็ดงวดก่อนหน้านี้นะ
ค่ะ
บัดนี้เราบ่ยอมเราว่ามันเป็นเลขหลายตัวเราขี้คร้านเราปวดหัว
ค่ะ
เราอยากถือคักๆอืม เราอยากถือคักๆในของเรามันขึ้นสามตัวหนึ่งอันนี้มันสี่ตัวว่าซั่นว่าบ่เอาว่าซั่นว่าเอาของผมว่าซั่นบัดนี้มาเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ ค่ะเป็นเลขสามตัวนี่ตัดจังใดก็ได้ได้สองตัวแม่นบ่ค่ะพ่อเออก็ตัดได้สาม
เพิ่นเอามาตั้ง
สามกลับแม่นบ่ค่ะ
แม้นบนล่างนั่นแหละมันก็มี อย่างอ่ะศูนย์สี่เก้าติ ศูนย์สี่เก้าศูนย์สี่ศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์เก้าแล้วก็สี่เก้าบนล่างแค่นั้นล่ะ
ศูนย์สี่เก้า ตัดก็สิเป็นศูนย์สี่ ศูนย์เก้า สี่เก้า
อันเนี้ย
พ่อมันเก้านี่มันบ่บ่ตีลังกาเป็นเลขหกบ่พ่อหรือ จังใดหรือตกกัน
<laughs>
แต่พ่อเคยเฮ็ดมานี่เลขกลับหัวบ่
ผู้มันก็โดนๆเดี๋ยวนี้ค่อยสิพ่อเลขจังสี่มา
แล้วศูนย์สี่
อันประเภทเลขเก่าอะไรมันมาจังไสมันก็เจียวจังสั้นเด้ ส่วนมากนะ
สุ บ่ค่ะศูนย์สี่กรณีเลขศูนย์สี่ออกไปแล้วนี่จะลงทุนอยู่บ่ค่ะพ่อ
มันเป็นไปได้เบิดแล้วลูกหล่ะ
อืมอืมแต่ว่าตัวเน้นนี่เน้นตัวใดค่ะพ่อ
เน้นเพราะว่าคิดว่ามักสามตัวมัน บ่มา ศูบ่มาสี่ศูนย์กับสิมา เก้าศูนย์ บ่สี่ศูนย์กับเก้าศูนย์นี่แหละท้ายมันน่ะ
อืม ถ้าถ้าเขียนกลับนะมันก็สิเก้าศูนย์เนาะเก้าศูนย์แล้วก็เก้าสี่
อืม นั่นแหละ
แล้วก็สี่ศูนย์ ก็เลยมั่นใจว่าบ่สี่ศูนย์กับเก้าศูนย์แม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่นแม่น
อืมเลขตัวเก้าก็สามารถมาได้แต่ว่าสี่เก้านี่บ่มั่นใจบ่พ่อ หรือว่าเป็นตัวกัน
ห้าห้าสิบห้าสิบละอยู่นำกันกับสี่ศูนย์แหละ
อืม เลขเลขสามตัว
เพราะว่า
เลขสามตัวนี่
เลขสามตัวสามตัวนี่ก็ซัดไปรถเก้าสี่ศูนย์เก้าศูนย์สี่นั่น
อืมเก้าสี่
เอาเก้าไว้หลักร้อยอืม
เก้า สี่ศูนย์ เก้าศูนย์สี่ แต่ว่าหนูเขียนขึ้นที่แรกมันเป็นศูนย์สี่เก้า
เออ
แต่ว่าคันคันสิ
ไอเอฟซีเพิ่นเออ ไอ เอฟ ซี เพิ่นกลับออกก็ได้
คันสิหมุนจริงๆมันหมุนหกกลับพุ่นแล้วพ่อ
อืม
ให้ให้เพิ่นหมุนเอาเนาะ
อืม
อาจจะคูณ
แต่จะโลกวาสนาไผมันล่ะไอ้นั่นตอนนั้น <laughs> จังหวัดที่แล้วกับบ่มีคนอยากซื้อเด้อันสามหนึ่งนั่นเขาว่ามันออกยากว่าซั่นเอ้า
มันออกยาก
มันขายอีหยังอะไร
ออกยาก
<laughs> มันบ่ทันได้ฮอดจังหวะมันซื้อนี่ล่ะก็เลยว่า
เลขสามหนึ่ง โดนโดนออกเทีย
อืมมันโดนมันจังบ่เป็นสามหนึ่งนี่บ่มันสิเข้าสิบกว่าหรือยี่สิบกว่าปีแล้วบ่
แม่นค่ะยี่สิบกว่าปีหนูเคยถืออยู่เลขออก
อืม
เลขออกรางวัลที่หนึ่งออกหนึ่งออก ออกสามหนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่งสามงวดนั่นน่ะถือ
เออ
หนูถือสามตัว
มันโดนโดนโดนยังค่อยออกแต่มันก็สมควรแหละล่ะวะมันออกมาก็ได้
สรุปมา แนวทางของพ่อเพชรบูรณ์นี่โค้งสุดท้ายงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดเป็นเลขทำพิธี เอาเงินเลขเอาเงินห้างไปทำพิธีงวดที่ผ่านมานี่ได้สามหนึ่งเจ็ด เลขออกสามหนึ่ง สำหรับงวดนี้ได้ศูนย์สี่เก้าถ้าเอาแบบว่าผ่านเลยคือต้องหมุนหกกับศูนย์สี่เก้าเก้าศูนย์สี่เก้าสี่ศูนย์หรือ ศูนย์เก้าสี่ มันหมุนได้หลายอย่างเพราะว่ามันบ่แม่นเลขเบิ้ลแม่นบ่พ่อ
อืมมันบ่เบิ่น
ถ้าตัดลงมาก็จะเป็นศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์เเก้าเก้าศูนย์ สี่เก้าเก้าสี่แต่ว่าตัวพ่อพ่อเน้นนะเน้นสี่ศูนย์กับเก้าศูนย์มันบ่ค่ะตรงกันบ่
แมนแมน
ทำวิธีมือ
เออให้พ่อฝากเลขให้พ่อฝากเลขล่างผมสักสองคู่เนี่ย
ค่ะ เลขล่าง
เลขล่างไอ้ ของไอ้ละหลวงปู่เราอยู่วัดวัดบ้านนี่แหละ
อ๋อเลขเลขล่างเลขล่างนี่เป็นเลขพระ
เรามาบิน อืม อืมเรามาบิณฑบาตแล้วบอก หาแปดกับหาหนึ่งเลขล่างอย่างเดียว
อ๋อห้าแปด กับห้าหนึ่ง เพิ่นให้กราฟอยู่บ่คะพ่อ
แมน แมนแมนเพิ่นบอกมื้อเช้าในบิณฑบาตมื้อเช้าใส่บาตรเพิ่นมื้อเช้านี่
เพิ่นเพิ่นบอกให้กราฟบ่ค่ะ
เราบอกว่าจังไดเราว่าให้เท่านั้นล่ะก็แล้วเลยเราก็ไป
อืม เลขเลขพระเลขฝาก เพิ่นเคยให้ถือบ่ค่ะพระองค์นี้
เราให้พวกไม่ออกคือเรียกอยู่
อืมสรุปว่าเพิ่นฝากเพิ่นเพิ่นบอกว่าเป็นเลขล่างเลยแม่นบ่ค่ะพ่อ
เขาว่า อืมบอกว่าเลขกลาง
ห้าแปดกับห้าหนึ่งเลขพระฝากมาเลขฝากเลขพระเลขฝากนี่เป็นห้าแปดกับห้าหนึ่งให้เป็นเลขล่าง
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลนี่มีซ้ำนี่ในนี่จะเป็นเลขทำวิธีทำวิธีนี่เอาเหรียญเอาเงินห้างไปทำพิธีแล้วก็เลขเลขพระเลขฝากนี่บ่รู้ว่าเป็นเลขความฝันหรือเลขอันใด พ่อบ่ได้ถามเพิ่นแม่นบ่ค่ะ
แมนบ่ได้ถาม
อ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อเพชรบูรณ์นะคะเดี๋ยวนนทิยาจะให้ชมเลข ที่เพิ่นทำพิธีเพิ่นเอาเหรียญนะคะเอาเหรียญเงินห้างนี่นะคะทำพิธี จะเป็นแบบนี้นะคะ พ่อแล้วมั่นใจว่าอาจจะเป็น เก้า สี่ศูนย์นะคะ หรือสี่ศูนย์เก้านะคะนะคะ นานๆที่จะกลับหัวเป็นเลขหกนะคะแต่ว่าตามสายตานนทิยาว่าเหมือนเลขเก้านะคะอาจจะหมุนให้ดูนะคะ หมุนตรงนี้นะคะหมุนแบบนี้จะเป็นเลขเก้านะคะ เก้าศูนย์สี่ นะคะ ถ้าหมุนอีกแบบนึงเนี่ยจะเป็นศูนย์สี่เก้านะคะ นะคะเอาแบบว่าพลาดเลยคือเลขสามตัวนี้สามารถหมุนได้หกกับสี่ศูนย์เก้าสี่เก้าศูนย์ เก้าศูนย์สี่เก้าสี่ศูนย์นะคะศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่เก้านะคะนะคะ เพิ่นทำพิธีเอาเงินห้างนะคะเงินห้างไปเฮ็ดงวดที่ผ่านมานี่ได้สาม หนึ่งเจ็ดนะคะ เลขออกสามหนึ่งล่างนะคะนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็มาหาง เอ่อสามตัวหางเดียวแบบเดียวกันกับงวดที่ผ่านมานะคะ นะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณานะคะ เห็นเป็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เด้อค่ะ ตามสายตานนทิยานนทิยาก็ว่าเป็นสามสี่เก้า เอ่อเป็นศูนย์ศูนย์เก้าสี่หรือสี่ศูนย์เก้านะคะบอกผิดเด้อค่ะเพราะเป็นสามสี่เก้านะคะ เห็นเป็นสี่ศูนย์เก้า หรือเก้าศูนย์สี่นะคะ เลขอยู่ในนี้มีสามตัวมีเลขสี่เลขศูนย์เลขเก้านะคะ นะคะ เพิ่นเอาเงินห้างทำพิธีนะคะ นะคะ ก็สรุปนะคะ สรุปพ่อแล้วบอกว่าเป็นศูนย์สี่เก้า แล้วก็เลขสามตัวนี่ให้ตัดหกกลับนะคะ นะคะศูนย์สี่เก้าเก้าสี่ศูนย์เก้าศูนย์สี่ ศูนย์สี่เก้าศูนย์เก้าสี่นะคะ นะคะ ตัดสองตัวสี่ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์สี่เก้าเก้าสี่นะคะเพิ่นเน้นสี่ศูนย์กับเก้าศูนย์สำหรับเลขพระเลขปากนะคะเพิ่นให้เป็นสะพานบุญให้มีห้าแปดกับห้าหนึ่งล่างอย่างเดียวนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกันแนวทางของ พ่อเพชรบูรณ์โค้งสุดท้ายเลขทำพิธีนะคะทำพิธี เงินห้างนะคะกับเลขพระเลขฝากมาเป็นล่างอย่างเดียวนะคะขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ